สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิววิธีการ ขายของบน Facebook Marketplace กันนะครับ ว่าปัจจุบันเนี่ยมันลงยังไงนะครับ จริงๆเคยทำรีวิวไปนานมากแล้วล่ะ แต่ทีนี้มาทำให้ดูนะ ปี 2022 หรือ 2565 2566 เนี่ยนะครับ วิธีการในวันนี้ผมจะลงขายโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งนะขั้นแรกเลยก็ให้เราเนี่ยนะครับ เปิดไปที่ Facebook ก่อน นี่เข้าที่ Facebook ตัวนี้นะครับ เข้ามาเสร็จแล้วก็ให้เรามองหาตรงนี้ครับ ตรงโลโก้ของชื่อเราเองตรงนี้นะ เห็นไหมครับ เข้าไปที่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็เลือก Marketplace Marketplace เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้เราเลือก Sell เห็นไหมครับ เราจะ sell เนาะ เราจะ sell โทรศัพท์มือถือกัน ก็กดไปที่ sell เสร็จแล้วมันก็จะมีเมนูขึ้นมา 3 เมนูตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับรถยนต์ อันนี้ก็เป็นของใช้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่เราเลือกเป็น item นะ เลือกโทรศัพท์มือถือ อะไรก็เลือกเป็น item ได้ครับ จริงๆ ไม่จำเป็นต้องไประบุอย่างนั้นก็ได้ แต่ถ้าระบุให้ตรงเลยมันจะง่ายต่อการค้นหานะครับ พอเข้าถึงหน้านี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้เราเนี่ยครับเห็นไหมครับเขาบอกว่าสามารถใส่รูปได้ 10 รูปเนาะเราก็กด add photo ตรงนี้นะครับ กด add photo เสร็จแล้วผมเตรียมรูปเอาไว้อยู่แล้วเห็นไหมครับ ผมเตรียมรูปเอาไว้อยู่แล้ว เห็นไหมผมก็ใส่ไปกี่รูปครับ 6 รูปกด next กด next เสร็จปุ๊บผมก็มาใส่รายละเอียดหน่อยว่าขายอะไร ผมก็ขาย เอาลืมไปขาย iPhone 7 128 จิกนี่เห็นไหมครับ ราคาผมขาย 3,180 บาท มันก็บอกเป็นแคตตาล็อกให้เรานะครับว่าเป็น โทรศัพท์เนาะเป็น cell phone อะไรเงี้ยเขาก็เลือกให้เรา อันนี้ผมไม่ได้เลือกนะครับ มันเลือกมาเองนะ โอเค มันเลือกมาแล้วเนาะ condition ก็ บอกเขาหน่อยครับว่า condition เป็นยังไงครับ จริงๆผมไม่ได้ทำให้ภาษาไทยเนาะแปลเอาหน่อยแล้วกันนะครับ ก็เหมือนใหม่ good fair สภาพดีนะครับ อันนี้ก็พอใช้ดีแล้วก็เหมือนใหม่เนาะหรือว่าใหม่เลยผมแปลให้แล้วกันพอดีไม่ได้เป็นเมนูภาษาไทยนะครับ description ก็ ผมบอกหน่อยแล้วกันว่า มีแต่ตัวเครื่องเนาะมีแต่ตัวเครื่อง จริงๆระบุให้ละเอียดก็ดีนะครับ จริงๆระบุให้ละเอียดก็ดีแต่พอดีนี่ทำคลิปให้ดูเฉยๆเราก็ระบุไปว่าสภาพเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ระบุไปนะครับ อันนี้ผมก็ มีแต่ตัวเครื่องนะเสร็จแล้วมันก็บอกว่าผมลงแถวไหน ผมลงอยู่แถวรังสิตปทุมธานีไอ้ตรงนี้ก็คือ listing option นะครับ hide from friend ก็คือเราไม่ต้องการให้เพื่อนเรารู้เนาะ ว่าเราลงขายอะไรอย่างเงี้ย เพราะ ก็แล้วแต่เราครับบางคนก็อยากให้เพื่อนรู้ก็ได้นะครับ แต่ผมลงว่าไม่ได้ให้เพื่อนดูนะครับ ก็ลงไปใน Facebook Marketplace เท่านี้ครับก็ไม่มีอะไรมาก หลังจากที่ใส่รายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วกด publish ก็คือลงประกาศนั่นเอง ลงประกาศเสร็จแล้วเราก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ เห็นไหมตรงนี้รอ publish ก็คือกำลังจะประกาศขายนะ ถ้าประกาศขายไม่ได้เห็นไหมครับ ถ้าประกาศขายไม่ได้หรืออะไรเนี่ย มันจะขึ้นว่าประกาศขายไม่ได้เนาะ ถ้าขึ้น active อย่างเงี้ยแปลว่า เราลงประกาศขายสำเร็จแล้ว นี่เห็นไหมครับ ก็ขายเท่านี้ เวลาใครติดต่อผมมาเขาก็จะติดต่อผ่านมาทาง Facebook เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเรียกอะไรนะ แต่ละแพลตฟอร์มก็ ไม่ยินยอมให้เราเอาแพลตฟอร์มเราไปโฆษณาของคนอื่นเนาะ ก็ขอจบการรีวิวการขายของผ่าน Facebook Marketplace แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ